ให้รู้ใจ มึงจำกู ถ้ากูทำเป็นทีหลังใช้แล้ว แต่ถ้ากูขุดพันนั้นหลาบมึงก็แล้วนะ มึงอย่าดิ้นแล้วแกตายตายโอ้แม่ คือที่นี่พอเคยตกเป็นเบี้ยล่างเลยใช้ ว้า เบี้ยล่าง ใช้ตาย ใช้กูต้มน้ำร้อนแกล้งกูนี่ ใช่ พอกูต้มเดือดไปถึงรินใส่แก้วเลยเป่าให้เย็นก่อนต่อกิน แล้วต้มทั้งปีเลยกันที่กินน้ำเย็นนะ แล้วกันกินเข้าไปร้อนๆ แล้วกินพรือ แล้วมันกันที่กินน้ำเย็นแล้วต้มแล้ว ไปเป่า แล้วมันเรียกไอ้ไหน เราต้มให้เปลืองแก๊สทำไร มือก็ไปตั้งเย็นไม่ดีกว่า ปักต้มอยู่แล้ว แกล้งกัน นินทาไรอะ ไม่เด้ เฮ้ย ที่นินทาไรเรากับเอง ไรตาย กูมัดโยนกุดเลยเถอะเนาะ ครับ อยู่ที่นี่นะ กาดจริงกายเปียก เกลียด กูจูงวัวผ่านหน้ากุฏิเขียนป้ายดัก ห้ามชาวบ้านนำสัตว์เลี้ยงผ่านหน้ากุฏิเจ้าอาวาส พอรุ่งเช้ากูเขียนก่อนตัวเท่าว่าห้ามพระนำบาตรผ่านหน้าบ้านชาวบ้าน โกรธเลยนะ กันตูเขียนแบบนั้นแล้วพระกินไร แล้วเราจูงวัวนี่มันที่พรือหรอ โกรธตำโบ หุงกินเองได้สองเบอร์ ใช่อดซ่าน ยื่นบาตรต่อแล้วกูชกอยู่ มันแกล้งอาโยเนี่ย เปรตนี่พวกเกลียดอาโย ตั้งแต่สมัยผมบวช ถึงบ้านมันแล้วก็บ้านเถ้าแก่ก็ พอไปบ้านเถ้าแก่แล้วก็ใส่กับข้าวดีๆ ไป วันนั้นก็แกงปลาช่อนตัวเท่า ทีนี้ผมไปถึงยื่นบาตร ไปยืนบ้านไอ้เปียกก่อน ไอ้ผีนี่วางสนุกไม่พักได้เลย แกงปลาช่อน ใช่อะวะ อุบาทว์ ทำไมพี่เปียก กูเอาลูกแตงใส่เต็มบาตรเลย แตงจีน กูเอาแตงจีนใส่เต็มบาตร ทีนี้ได้เปรตได้แล้ว แหมกูว่าไม่พรือ แล้วฉันลูกแตงพอไปเปิดแลขาวกัน หล่นลงแหกต้องเทก ขาวปรี๊ด ไม่ขาวพรือ มึงทำให้หล่นลง ใช่ มันตกใจเลยสีดมาทางนู้น คอยแรงแล้ว กูแก่เครียดกันแล้ว นี่หนูเป็นลูกใครเลยคะท่านอาจารย์ เธอนี่ พ่อจะบอกให้ฟังว่าเด็กสักประมาณ 10 ปีที่ผ่านมา มหานครกระโจมแก้วถึงมีองค์ราชาทินโนรากับพระนางเจ้าสง่ามณี มีพระโอรสคือฟ้าชายทรงสุริยา พระธิดานั้นคือเจ้าหญิงปราชญ์ปรีชา ฮะ หนูเป็นราชธิดาเลยครับท่านอาจารย์ เออ พี่พูนแก้ว ใช่ พันพรือครับ น้องเป็นเจ้าหญิง โอ้ เจ้าหญิง กราบถวายบังคมครับ แม่เอ้ย เปียก เราไม่นึกเลยว่าน้องปราชญ์ปรีชาเป็นเจ้าหญิง เป็นนานแล้วเรา เป็นไอ้โกด โอ้ เป็นนานนั้นต้องปรือให้ โอ้ ปี จำรอเรื่องอะไร อย่าไปกล้องแล้วตา ทีนี้ในเมื่อเธอเป็นเจ้าหญิง แล้วก็อยู่ที่มหานครกระโจมแก้ว นี่ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่คะ เนี่ย พ่อจะเล่าให้เธอฟังว่านครกระโจมแก้วเกิดศึกสงครามกับนครเลนินคือเมืองของยักษ์ ยักษ์นั้นได้จับเธอไปกับแม่ เดินทางไปก่อนที่จะถึงมันลวนลามเสด็จแม่ของเธอ เธอเป็นเด็กที่ติดแม่เข้าไปขัดขวาง ถูกยักษ์จับขว้างมากลางอากาศ มาถูกกับลูกศรเราเรื่องของลุย ทีนี้ในเมื่อจับมากลางอากาศก็ลอยมาที่นี่ ผ่านต้นมังคุดเหมือน ในเมื่อเธอถูกต้นมังคุด มึงลงไปเล่นล่างก่อนได้เปียกไปเนี่ย ไปได้ลงล่างก่อนเนี่ย คือที่แกกินมังคุด หรือที่ยังกูเห็นมีไต อันวันก่อนกูพาหนุนมากิน พอฉันเอาจริงทีนี้ <coughs> ไอ้เปียกก็ดังขึ้น ผมกินได้กันเลยอาจารย์ เคยกินหนุนกันอาจารย์ว่ากินผมหนุนได้ฉันเกลี้ยงกลิบ ผมกินได้กันเล่า ทีนี้พอหนังทางฉันรู้ว่าเธอถูกขว้างมา ก็ไม่บอกความจริง เพราะกลัวว่าเธอจะหนีไปหาแม่ของเธอ แม่ของหนูอยู่ที่ไหนหรือคะท่านอาจารย์ ตอนนี้อยู่ที่มหานครเลนินของยักษ์ พ่อพร่ำสอนวิชาหาความรู้มายัดเยียดใส่ให้กับพวกเธอทั้งสามคน คำว่ายัดเยียดนี่คือให้พูนแก้วให้นายเปียกเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือกัน พยายามที่จะสอนวิชาให้ความรู้ จนกระทั่งว่าเธอสามารถที่จะลอยตัวได้ การต่อสู้ป้องกันตัวไม่มีใครเหนือเธอ ค่ะ ยักษ์ก็สู้ไม่ได้ ครับ ไม่มีใครต่อสู้ได้เลย ช่างซ่อมรถคนเดียว ใช่ ต่อสู้ได้ แม่น ถ้าต่อสู้ไม่ได้อะ ได้ซ่อมไหม เออ ถึงทีนี้เธอทดสอบเลยทีลูก คาถาลอยตัว โธ่ นายก็พาใครมากราบกราน ตามต้องการไม่หนึ่งอาจารย์ จึงมา ปากกายมากราบกัน เมื่อมาพบท่านที่วัดว่า โตไวตาโยกี คนเด็กกี้ติดวอน แต่ลงพลือแล้วดูสิยืมลงที่ ครับพลือไปออกกี้ติดวอน เจอไรยอต้องกับนามคุณไรลูกจำนานแตง ไรอาจารย์ตามนามคุณนะครับ ก้องใจอยู่ ไม่ใจก้องใจ แต่เตะตามนี่ซ้ำไกลๆกับเปือนชาติ เปือนท่านอาจารย์เจอไรอะ โยมถุง โอ้ อันว่าปอลุงป้อมมัน แล้วพอโยมต้องเจอเปลือติน นายตินกับนามคุณจำนานแตง มันเพิ่งเปลี่ยนได้มึง เด็กนุ่มนามคุณเอิญนั่นแหละเพิ่งเปลี่ยนนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนแรกๆเผื่อหน้าเรื่องลูกคน นายยอดต้องจำนานแตงกับ นายแก้วนามคุณไรอะกุกคุยกับ คนนัวโตกับ นามสกุลควันตอง นามคุณก็ยังมาเบี้ยนลงบนหัวกูเลย ไปควันปลาเอิญไม่ได้จะไม่มาควันตอง นายโต้ควันตองครับ ป้อมนามคุณจำนานแต่งโต้ครับ นั้นจำนานแต่งแต่กูนี่นาทีนึง แล้วมาใจกันละโยมจนนี่ครับ ปั้นพลื้อแต่ได้จนนะจีบแม่ไม้แต่เด็ก จีบแม่ไม้กับแม่ไม้มั่งจีบเป็นนักร้อง โยลานราคาผมไปคลองนักร้องตึง ในเมืองเนาะ นักร้องร้านอาหารกับ มันบ้านี่กลองพวงมาเลยนักร้องเยอะ พ้นไม้ซื้อไปให้ จนหล่อเลยตัดยางได้ที่จำเท่รอยกองพวงมาเลยเป็นพัน ยืมเพื่อนมั่งจำนั้นรถมั่ง มึงก็กูเว้นคลองโย ไอ้โตโยตึงร้อนนุ่งไปคลองพวงมาเลยตึง ในเมืองก้อนนู้นอ๋อกูเห็นกูดูแล้ว แต่มึงไม่เจอพวงมาเลยอ๋อแล้วปักเจอใจจ้องกลางต้นลุย น้อยไอ้มึงนึกแต่ว่าจากร้อนพิบูลว่างไอ้ตึงก้อนซ่านเจ้าตั้งในน้อยอยู่ ซ่านเจ้าพวงมาเลยโยน พวงมาเลยมั่งของที่นักร้องชอบเป็นเนี่ย อาวุธส้มลูกม่วงก็เดือตังเลย กูกวาดเต็มตุ้งที่นักร้องเอ้ยทำไมติดเทียนมาด้วย พอดีเขาขาย ไฟดับเมื่อกี้ เขาตามเทียนขายเหมือนกูกวาดแต่ซ่านเจ้าไป เทียนกูกวาดติดจางมาทิ้งแล้ว จางน้อยจางเหมือนซ่านเจ้า ฉันไม่ยกซ่านเจ้าไปให้มันจะ วันนั้นกูพาไปให้ทิ้งแล้ว ศาลเจ้า ครึ่งสอบ พอดีมันอยู่ภาคอีสาน กูซื้อสารเหนียวไปให้กันนะดู คอยแหลงเหลานะ บ้ากัน ก็แหลงเรื่องศาลเจ้านี่มันไปแหลงเรื่องสารเหนียว เอา เรื่องนักร้องมันคุยไว้เลย มึงก็บวยตายโหง นักร้องเลยชอบนะ ไอ้เพื่อนไอ้พจน์ไอ้ยอดตีป้องไอ้ต้องอันไหนเก่าก็ไป มันเพลงไวพจน์ในตามเขา ถ้ามึงว่าเก่งเพลงไวพจน์ มึงเก่งกูถามเลยเดี๋ยวต้อง ถามว่าพรือ ถ้ามึงเก่งเพลงไวพจน์กูถามเลยว่าที่ไวพจน์ร้องเพลง เดือนไรที่ยังเดือนสารเหนียว เดือนไรอะจู กูไม่รู้ เดือน 7 รู้พรือมาเห็นมันแต่ว่าเดือน 7 เจ้าไม่มา คันเจ้าไม่มากับเดือนเดียวเหนียว <laughs> พ่อเราตะ ที่มาอยู่ในวัดนี้ครับ นั่นแหละ ถึงวัดนี้ท่านอาจารย์ยังเบี้ยมั่งไหมนี่ มาไหมโยม อันนี้ลือแล้ว อยู่วัดเดินก็คนได้สปอนเซอร์กันนี่ตายเลย ถึงไม่ได้มั่ง สปอนเซอร์ไร สวดมนต์สวดไรแบบนั้นเนี่ย ทำสปอนเซอร์คือมั่งเลย นู่นน้าบ่าวผมบวชอยู่ที่วัด ถึงไปเลยตา วัดอยู่บนเขาแต่เจริญ ทำดอยเวียนเขาขึ้นไปรถขึ้นได้บายๆ อยู่บนเขาบนควนนี่ก็ได้ปีแสนอยู่ เอามาแต่น้อยอะ เวลาสวดมนต์น่ะแน่ ออกชื่อสินค้าของเขา
ไปมั่งนะบ้านกูอะ ถ้ากูให้คาถาดิ แล้วมึงไปแลบ้านกู เด็กสาวๆ ใส่เสื้อ ใส่กางเกงในตัวเดียว เที่ยวเดินหน้าบ้าน แล้วไม่แลกันน้ำ แลพรือ มันใส่กางเกงในตัวเดียว ไม่ มันใส่กางเกงยีนไว้นอก ใส่เสื้อยืดไว้นอก แล้วเห็นว่าใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วพ่อมึงก็ใส่ทีสองตัว ชอบอีแลนักหนา ทายมาเลย <laughs> ทายมา ทายได้อีนะ กูทายว่า ไม้อะไรเอ่ย ทำกับเหล็ก ไม้ตีกอล์ฟ ผิด ไม้ไร ไม้เขี่ยหู ไม้คีบถ่าน ลาวกู ทายกูนี่ ถนนสายหนึ่งผ่านนคร ผ่านตรัง ผ่านกระบี่ ผ่านพังงา แล้วตรงไป อยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปภูเก็ต ผิด แล้วไปไหน ไม่ไปไหน ตั้งอยู่ที่เดิม แกตายโหงกู ก้มลง สมมติว่าเอาวัวแช่ตู้เย็นทำพรือ เปิดตู้เย็นแล้ววัวใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ถ้าเอาควายแช่ตู้เย็นทำพรือ เปิดตู้เย็นแล้วควายใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น เดียว ใช่ เอาวัวออกก่อนแล้วปิด กี่คิวตู้เย็นมึงอะ โอ้ จริง เปิดตู้เย็นเอาวัวออกแล้วควายใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ถ้าเอาม้าแช่ตู้เย็นทำพรือ เปิดตู้เย็นเอาควายออกแล้วเอาม้าใส่เข้าไปแล้วปิดตู้เย็น ถูก ม้าวิ่งแข่งกับเต่าใครนะ ม้านะ ผิด ใครนะ เต่า และเต่านะพรือ เวอม้ายังอยู่ในตู้เย็น มึงไม่เอาออกมาทีอะ อมแปมกูบอกที่กันแล้ว ก้มลง โอ้ กูต้องแก้แค้น ควบ ไอ้ไรอีกนะ รถกระบะคันหนึ่งยี่ห้อโตโยต้า ขี่รถแซงบนเส้นทึบ แล้วไปพบตำรวจทางหลวง อยากทราบว่าทำไมตำรวจทางหลวงไม่จับรถคันนั้น พอไปถึงตำรวจทางหลวง อ๋อ ไปเลย ทั้งๆ ที่แซงเส้นทึบ อะไรอะ มันตกเค้กแล้ว ยอม <laughs> เพราะอะไรอะ เพราะตำรวจทางหลวงลูกเขยคนที่แซงเส้นทึบนั้น อ๋อ ก้มลง อ๋อ พ่อตามัน มันนี่จับใจ อ๋อ แล้วกัน ก้มลง เพื่อแข่งๆ เพื่อนเก๊ก็แล้ว กูทำราคาได้ มวยนี่กันขึ้นไปถึงเตะแต่เพื่อนแล้วพรือได้เล่นเบี้ยล่ะ มึงก็แลยกนี้อะ มึงเล่นกูหมดเปล่าเลยอะ ก้มลงก่อน ก้มลงไซ ก้มลงท่า กูเอาหัวมึงประกอบคำถาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 กูถามว่ากูเขกหัวมึงกี่ที 10 ที ถูก เขก กันตายหายปานนั้น เพื่อนเขกตาย เขกเลยกูกำไรตั้งเจ็บเลยลุงเลย โอ้โห นะ เอ๊ะ ไปกลัวอะไรอะ <laughs> หอมเปรี้ยงแล้วดิกู หอมเปรี้ยง ป่าบ้านกูไม่ยอมเอาเอิ้น กูถามว่าผู้หญิงทำไมถึงต้องยอม ถูก เขกนะ แล้วมันยอมแหละแก้ใจ แล้วผู้หญิงเพราะยอมมันได้แต่ได้ทอง อ๋อ พวกก็ลาวกู ไปเถิด ไปไงแล้วมึง เฮ้ย ไล่กันบัดนี้วะกู เอาเวินอย่าปลอม
พอเดี๋ยวเจิงพระทนไม่ติดแล้ว เจ้าอาวาสกับเณรเลยกับลูกวัด แกทนไม่ติดแล้ว แกเตะทำพรือแล้ว แกหาหนทางกันดับทุกข์ ปาเจราจาริยาหุนตี เณรว่ารีเตอร์จี ขี้ออกมาแล้ว อันเณรว่า ปาเจราจาริยาหุนตี รีเตอร์จี บ่บ่ได้เด้ แม่ชีว่าพรือ เขาก็เสียสวดเวียนอยู่ปานนั้น แม่ชีรำคาญเลยที่อัน แม่ชีว่าองค์ใดพระสัมพุทธ ขี้บ่สูดออกไปบ่ได้ โยเตะตายโหงกันเป็น อันนี้พอรับเธอไว้ในวัด อันถ้ากูไม่เล่าเรื่องนั้นให้ฟัง ฤๅษีจะรับ แต่การอยู่ในวัดนี่ต้องทำไรเพื่อวัดลูกนะ ครับ และรู้มั่งไหมว่าไรที่ทำเพื่อวัด รับเม็ดครับ อยู่ให้หนังเดียวนะ เราทำเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมก็ถือว่าทำให้กับวัด ในเมื่อเราอยู่ในวัด ครับ คนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือ ครับ นะ ครับ เราทำเพื่อทำ อย่าให้เพื่อนเป็นทุกข์ ทำเพื่อไอ้โต อย่าให้เพื่อนได้ทุกข์ หมอสันตายออกก็อย่าได้ทุกข์กันนะ ถ้าได้ทุกข์ไม่หมอสันตายออก มันอยู่ยากโลกเรา นายยอดทอง นายสีแก้ว นายโต ครับ โลกมนุษย์เราอยู่ลำบากนั่นแหละ ถ้าอยู่ให้เป็นสุขอยู่ยาก อยู่หายดอก อยู่ให้พ้นวันนั้นไปสักวันนี้ นำไม่เป็นสุขก็เย็บก็ตอนนี้ ทีนี้การมาอยู่ต้องรับเด็กไว้เลี้ยงสักคน เด็กไรครับ ชื่อเรื่องอาจารย์ ชื่อหนูดวงเดือน ดวงเดือน นั่นแหละ ยังสดไหมอาจารย์ อายุเท่าใดได้อะ 30 ได้ไหม ไม่ถึง 30 ปีที ชื่อดวงเดือน นั่นแหละ หญิงอะชาย หญิง ไม่ถึง 30 ปีที ไม่ถึงที ครับ วันนี้แต่อาจารย์ไม่ต้องให้โบหนู คือไอ้นี่นะ ผมอะนะ ผมเองอะนะ ผมไม่ได้เมียที ได้แล้ว แล้วแต่ว่าเมียตายเนี่ย ถึงโบนี้ได้เมียแล้ว ถึงอาจารย์ให้ผมนะ ฤๅษีเด็ดน้อง ถ้าว่าเธอเอาก็ได้ครับนะ ไม่ 30 ปีที ไม่ที ไอ้แก้วว่าโตสู้ไม่นะ ไอ้นี่ไอ้เป็นหน้าที่กู กูดูแลเอง ไปพามาแลที่กับท่านอาจารย์ รอเดี๋ยวลูก ว่าใจกว่าป้าได้มาพบครับ เดือนจะเดือนยามเจ้าเดือนจากฟ้า เหมือนดังรักข้าต้องร้างราจากไกล เดือนจ้าตากางามเจ้าได้ข้าจากหามเจ้าไว้ มิให้เจ้าไปดอกเดือน วันนี้พี่มาในวัดวา โอ้แม่กานดา แม่คนชื่อเดือน พี่รักแก้มขาวและผมยาวเปียไหล่ พี่จะพาเธอไปเป็นแม่ศรีเรือน หากได้แม่เดือนงามพิศก็ต้องประหารชีวิต เพราะคนชื่อเดือน หากได้หนูเดือนแก้วบาง ก็ส่งไปที่บางขวาง ต้องไม่ได้อยู่เรือน หากได้แก้มขาว ผมยาวเปียไหล่ หากได้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหล่ ก็ถือว่าคนจัญไรที่ข่มขืนคนชื่อเดือน
ผลัดกันนอนผ่อนกันนั่งดูแลเวรยาม
วันนี้นุ้ยว่างอีรุ่งเรา อย่าเก็บนอนนุกว่าใจน้องพุทธบ้าหลับแล้ว เราว่าอะไรทำมันนุกๆ กันว่า
ทำไรดิ
เล่นหนังกันว่า
กับหนัง
เออ ถ้ามึงเห็นว่านายหนังเขา
เออ นี่หนังหนูนุ้ย
หนังหนูนุ้ย เออ
หนังหนูนุ้ย ซอยศรีวิชัย
ว้าว ซอยต้องไม่ ซอยต้องใส่ศรีวิชัย
ไม่ใช่ศรีวิชัย เสือครบอะไรเปรต เนี่ยหนังหนูนุ้ย ศรีวิชัย ไอ้เนี่ยจะควงกูแล้วบ่เนี่ย
หนังหนูนุ้ย
โอ้ เล่นดีตายกูแต่แรกจริงกับหนัง อันนี้แถวสิงหนครกูเล่นเนี่ยบอก โอ้ย กะคนรับบานไม่ตก
เล่นดี
กูเลิกแต่ก่อน
โอ้ จริง
นี่แต่ว่าบอกพี่น้องตรงๆ ชีวิตนายหนังนี่ลำบากพี่น้อง จริง
ชีวิตนายหนัง
เออ ลำบากนักหนา
เป็นนายหนัง
เป็นนายหนัง บอกพี่น้องให้ฟังครับว่าผมไม่ใช่ใครอยากเป็น
ไซที่ไม่ใครอยากเป็นนายหนัง
คนขี้ด่าแม่ตายโหง
ใครขี้ด่า
ยกตัวอย่างให้จริง ตี 5 6 โลไม่ถึงงาน เจ้าภาพยืนด่าปากทาง
ด่าพรือ
หนังนี้มาปะได้เย็ดแม่ อันนี้แต่ทีนี้ไม่ทันถูกด่า เพราะกูถึงแรกตี 3 ครึ่ง
พอนี้คนด่า เออ
พอเห็นรถหนังมาเจ้าภาพออกเคลียร์เตะก็ได้ หนังมาแล้วเย็ดแม่ม
ถูกด่าอยู่อัน
ถูกด่าอยู่อัน ตั้งโรงตั้งเร่เสร็จ กินข้าวเสร็จ คนเมาจะเดินเวียนโรง หนังนี้เล่นไปได้เด็กอีหลับหมดเลยเย็ดแม่
ถูกด่าแล้ว
เออ แต่ทีนี้ไม่คนเมา ก็เลยหนังเรียบร้อยสุภาพ กูแหลงที่อื่นไม่ได้แหลงแค่นี้ อันนี้
ยังกันคนเมาแต่โลนหนัง
โอ้ ยัง หนังแหลงคำ เขาแหลงคำ เย็ดแม่ม กว่ามึงขึ้นมาเล่นเองก็ใจเปรต สวยเกลียดกู
ให้เนื้อติด
ในจังหวัดนครอย่าบอกว่าอำเภอไหน เป็นชื่ออำเภอที่สวยที่สุดและคนเปรตจะแตกแหมที่สุด ไซด่าออกยูทูบสักทีคืนนี้เพื่อมึงได้แล ไซพอหนังออกไอ้เท่ง ไม่แลแล้ว ไอ้เท่ง ออกไอ้โถ พอออกไอ้โถ ไม่แลไอ้โถ ออกไอ้ปราบ อย่าแอบมา ไซต่ำเต้านะ พอกูออกหนังสองแขน ไม่ออกหนังสองแขน ออกไอ้โจร ให้กูให้มึงออกโจร พอหนังทำท่าขับบท อ๋อ นายหนังไม่ต้องขับบทแล้ว เปิดจอร้องเพลงรำวงเลย เมาแล้ว ว่าพี่ครับ ผมมาเล่นหนัง ไม่ได้มาเปิดเพลงรำวง ได้รำวงแต่ไม่รับรำวง อ๋อ ไม่ได้ เราขอเพลงรำวง นายหนังมาจะได้ไม่นักเลง ว่าจอ ชักเบิดที่ว่าจอหนัง ก็ห้ามกันหมดอ่าน ไซที่ทำมานั้น อุบาทว์ตัวนี้ อัน ก็อยู่ 3-4 วันนี่เลิกจากคืนนั้นสัก 2 เดือน หลบไปเล่นเดียน ก็ไปถึงถามคนที่มาแลหนังว่าพี่ไอ้บ่าววันที่ชักเบิดที่ว่าจอหนังแลงานโกนั้นไปไหนเดียว ถึงก็บอกว่าเพื่อว่าเผาเสียแล้ว ไซโบเปรตมาอยู่นาน แต่ทีนี้ไม่คนสิงหนครเขาแลหนัง เขาแลได้ อันนั้นแลได้ก็เขาแล แลไม่ได้ก็เขาต้องแล แล้วก็รับมาแล้ว